แผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ดำเนินการจัดโครงการแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โดยเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2562 นายศรีสะเกษสมาน หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ลงพื้นที่ตำบลบ้านกิ่ว เพื่อทราบปัญหาความต้องการ และหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา ร่วมกับตัวแทนเกษตรกรตำบลบ้านกิ่ว โดยจากการลงพื้นที่ทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลบ้านกิ่ว พบว่าพื้นที่ตำบลบ้านกิ่ว ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้ง แหล่งน้ำไม่เพียงพอในการทำการเกษตร และประสบปัญหาที่ดินไม่มีเอกสาร และอยู่ในเขตป่าสงวน ซึ่งปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตรของเกษตรกรบ้านกิ่ว นอกจากนี้ยังพบว่าเกษตรกรบ้านกิ่ว มีศักยภาพการรวมกลุ่มผลิตสินค้าแปรรูปทางการเกษตรที่ดี กลุ่มมีความเข้มแข็ง แต่ขาดการสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น กลุ่มแปรรูปผักเชียงดา กลุ่มแปรรูปไผ่ เป็นต้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง จึงดำเนินการแก้ไขปัญหาพร้อมกับประสานหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ร่วมแก้ไขปัญหาและหาแนวทางการพัฒนากลุ่ม ให้กับเกษตรกรตำบลบ้านกิ่ว ดังต่อไปนี้ 1. เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ลงพื้นที่จัดทำแผนธุรกิจ กลุ่มแปรรูปผักเชียงดาบ้านกิ่ว และกลุ่มแปรรูปไผ่ เพื่อทราบข้อมูลของกลุ่มทั้งสองกลุ่ม อันได้แก่ ความเป็นมาของกลุ่ม การประกอบกิจกรรม การดำเนินงาน การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคร่วมกับสมาชิกในกลุ่ม การสะท้อนถึงความต้องการและการพัฒนากลุ่ม การตลาด รายรับ และรายจ่ายของกลุ่มในปัจจุบัน เป็นต้น พร้อมทั้งลงไปดูการผลิตผักเชียงดา ที่จะนำมาแปรรูปเป็นชาเชียงดา หมอนเชียงดา และการแปรรูปไผ่ ไม่ว่าจะเป็นการจักสาน หรือการทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่ จากสมาชิกกลุ่มเกษตรกรบ้านกิ่ว ทั้งนี้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง ได้ประสานหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง ให้ร่วมแก้ไขปัญหาแก่กลุ่มต่อไป 2. เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องการใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก. ภายใต้โครงการการบูรณาการการขับเคลื่อน การพัฒนาและการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรจังหวัดลำปาง เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายและที่ดิน และการใช้ประโยชน์ต่างๆ ในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดิน สปก. ที่ถูกต้องต่อไป 3. เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2563 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง สื่อมวลชนจังหวัดลำปาง ผู้นำท้องถิ่นบ้านกิ่ว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแม่ทะ และสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ลงพื้นที่มอบเกียรติบัตรและแผนธุรกิจให้แก่กลุ่มแปรรูปผักเชียงดา และกลุ่มแปรรูปไผ่บ้านกิ่ว ตามโครงการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ภายใต้กิจกรรมเกษตรอุตสาหกรรม เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กลุ่มทั้งสองกลุ่ม พร้อมรับทราบปัญหาและความต้องการของกลุ่มร่วมกัน โดยสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง ได้หาแนวทางการแก้ไขปัญหาแก่กลุ่มตามความเหมาะสมต่อไป สภาเกษตรกรแห่งชาติ สถาบันแกนหลักประสานการพัฒนาภาคเกษตรกรรม มุ่งมั่นให้เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรมีความเข้มแข็งในอาชีพ